คลิปนี้สนับสนุนโดยโทรศัพท์มือถือ POCO X3 Pro ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 860 หน้าจอ 120 Hz กล้อง 48 ล้านพิกเซล และแบตเตอรี่ 5,160 มิลลิแอมป์สเปคเรือธงปรับสุดทุกเกม พร้อมอัดวิดีโอหน้าจอไปด้วยเล่นไปด้วย แล้วไม่มีการกระตุกแน่นอนครับผม สนใจสั่งซื้อได้ที่ Lazada Shopee เลยนะครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง CJ Channel ด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV Arena of Valor นะครับผม ฮีโร่ที่ผมเล่นวันนี้จะเป็น Tachi Roaming นะครับ เนี่ยเพิ่มแสงนิดหน่อยนะผม
Those who fall under the fanged sword
เพราะว่าตอนที่เล่นอยู่นี้ตอนกลางวันนะมอง
will be swallowed by the waves.
ไม่ค่อยชัดเลยนะ Roaming ก็เป็นเซตของไอเทมที่ Tachi น่าจะเล่นได้ใน patch นี้นะครับผม ถ้าเล่นเป็น damage หมดเลยนะครับ จะไม่ ค่อยไหวนะ
I am the sword of this island
เพราะว่า Tachi ต้องการยืนแล้วก็ต้องการตีนะครับผม
and its shield.
แล้วก็ฟรี skill ถ้าเกิดออกของตีมันก็แรงครับ แต่ว่าอาจจะยืนได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็เลยเอามาเล่นเป็น roam แทนนะครับ แล้วก็ พยายาม
The blowing wind and the falling blossoms are this island's song.
เคลียร์ เลนนะครับผม กัน carry นะครับ ต้องเอาเลนมังกรให้แตกก่อนนะครับผม โจนี้ยังไง เฮ้ยถอยก่อน สวยงาม แล้วก็ต้องรอของสักหน่อยนึงนะครับผม ไม่หน่อยอะไรเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม Tachi โดนแล้ว ใจเย็นนะเพื่อนๆ ทุกคน กำลังไปเด้อ
Those who fall under the fanged sword
ฮายาเตะป่านะฮะตอนนี้
will be swallowed by the waves.
ฮายาเตะป่าเลนกลางเป็นอเลเตอร์นะครับผม เลนข้างทางซ้ายเป็นเอลสูนะครับผม ทางขวาเลนคองเป็นโอเมนนะ โดนแล้วจังหวะนี้โห มัวแต่อธิบาย จับสวย สวย ตายยังไงก็ตายนะตัวนี้ สวย มา โอ้ตีไม่โดนอะ ไม่ได้อยู่ มา ได้อยู่ครับสวยเลเตอร์จับนะ เทนใช้สกิลไม่ได้ก็โอเคแล้วครับ ไปจะออกเป็นซับล้างนะครับผม เอามาล้างเวลาเทนแถนะ แต่ว่าสงสัยคงจะไม่ได้แถเพื่อนเราหรอก ส่งแล้ว แถผมนี่แหละ
Those who fall under the fanged sword will be swallowed by the waves.
กลับขึ้นไปบนเหมือนเดิมครับผม กำลังไปเอลสูใจเย็นๆนะ โอ้โหกาลี เช็คกันตีอย่างนี้เนี่ยฮะ เฮ้ยไม่โดน กลับก่อนไหม ยังไม่กลับ เขาจะเข้าเลนบนเลยนะครับ
The blowing wind and the falling blossoms are their silent song.
แล้วก็ยังไม่กลับดีกว่า เคลียร์เลนบนก่อน มันกลับของแท้ละ กาลี เล่นช่วงนี้ก็โกงอยู่เหมือนกันนะครับ ยิงโซนให้เพื่อน แบบฟรี skill มากเลยนะครับ กาลี เอามาเป็นมีโซนสามารถเปิดไฟก็ได้นะฮะ กาลีเอาเรื่อง ไว้เข้ามาอย่างนี้ไง จับสวย ใช้ไม่โดน แต่ได้อยู่นะ ตามหน่อย สวยงาม ยังไงเทรนเด้งเลือดแล้วยังไง เอาตัวไหนสักตัวก่อน ได้ไหม สวยได้เทนแต่ว่าฟันไม่โดนนะ กดล้างไปเลยหิวให้เพื่อนนะ รับลูกปืนนะ
The blowing wind and the falling blossoms are their silent song.
น่าจะกลับ ก่อนนะผม กลับก่อนกลับก่อน แล้วก็ไปบนต่อนะครับ
I am the sword of the silent
ฟอสเคปนะผมชิ้นต่อ ไปผมจะออก
and its shield.
ฟอสเคป เพื่อเวลาใช้ skill เราตีครั้งต่อไปให้เขา slow นะครับผม slow เราก็จะไล่ตามเขาได้ทัน แต่ตอนนี้เราอยู่บนคนเดียวนะเนี่ย โอ้โหโดนแล้วเนี่ย แถยังไงแถแล้ว สวย กาลีมาวะ
An enemy has been defeated.
มาแบบนี้ก็ อาจจะต้องถอยฮะ รีบเอาเรื่องแล้วกลับมาช่วยเพื่อนดีกว่า
Like a river in spring, reflecting the moonlight.
เคลียร์กลางไฮไลเตอร์นะครับ
The blowing wind and the falling blossoms are this island's song.
เปิดมังกรได้แล้วด้วย ว่าจะอันติเข้าไปซะหน่อยตะกี้นี้ครับ โอ้โหกาลีอีกแล้ว เนี่ยความปวดของกาลี โดน โหลบท่าชาร์จ สวย จับเทียนอีกแล้วเมียดเรา
Defeated.
ไปได้อยู่ไล่ไปได้อยู่ รอดไหมอ้อ
An ally has been defeated.
รอดอยู่ฮะ
An enemy has been defeated.
แล้วก็ปล่อยเขาเล่นบนกันไปก่อนแล้วก็ขอกลับบ้านกันนะ
Your team has destroyed a tower.
Like a river in spring,
เป็นได้ วะ
reflecting the moonlight.
ยังไง
Ultimate.
เจอจะเตะโซโล่ไป
Tower has been destroyed.
แวนไงครับแวน แวนโอ้โห ไม่รอดครับ
You have defeated an enemy.
310ถ้าเกิดว่าเสียงไมค์ ดังหรือว่าเบาผิดปกติก็ขอประทานโทษด้วยนะครับผม
The blowing wind and the falling blossoms are this island's song.
ล้างล้าง สวย แล้วก็จะ ได้เพนเลยไหมได้เลยดีกว่าไหม โหตีไม่โดน ได้อยู่ ตีความมา โอกาลีนะกาลีมาต้องถอยแล้วมั้ง ไม่ไหว ตอนก็เลยเพื่อนๆแพนด้ามาอีกตัว ไปเลย ไปเลย สุด แห้ง มาแล้วครับผมก็ขอเก็บ ไปฮะนะไปลุยกันต่อ
The wind.
216 2ตาย1ช่วยเพื่อน6โอเคนะครับผม ตายไม่เยอะนะเพราะเขาไม่มีตัวจับเราก็จะไม่ค่อยตายนะเพราะว่า Tachi มันจะหนีได้ ถ้าเกิดเขาเอาตัวจับมาก็ลำบากนะฮะ โซนเก่งจังนะ กาลี โอ้โหโดนวันนี้โดนเปิดแต่ได้อยู่ฮะตีลงฮะ เบี้ยง ยังไง อ๋อไอ้แพนด้ามา วะ ไม่รอดนะเนี่ยไม่รอดนะเนี่ย ยังไงเพน เนเตะลำอยู่ สวยงามครับ เนเตะลำอยู่ ได้อยู่ไหมได้ไหมสวย เอาเรื่องนะครับป่าตัวนี้ เป็นพี่ผมเองนะผมเล่นไฮยาเตะป่า เนี่ยในป้อมกลางป้อมหนึ่ง ไป สวย กลับก่อนกลับก่อนเขาเกิดแล้ว
Reflecting the moonlight.
จับ ได้ยังไง โอ้ทำไม skill หนึ่งไม่ค่อยโดนเลย ไปก่อน ไปก่อน เรากลับไปเติมตัวที่บ้านได้อยู่อะ คิดว่าสิบรอด แต่เขาเอาพวกอารัมพวกอเลเตอร์มาเนี่ยผมเล่นลำบากมากเลยนะ เพราะว่าตัวมันถึงจะมี skill หนีแต่ว่าจะแพ้ตัวที่จับตายนะ ยังไงก็ไม่รอดนะถ้าเจอตัวแบบนั้น ถ้าลำอะยังพอรอดนะแต่ถ้าเลเตอร์ไม่แน่ใจนะ น่าจะไม่รอด
Wind and the falling blossoms are this island's song.
ก็ไม่ได้อัดคลิปเกี่ยวกับ ROV นานแล้วนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม
The moonlight.
ก็ พอได้โทรศัพท์มาใหม่ก็เลยลองอัดคลิปเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ใช้Xiaomi Poco X3 Pro อยู่นะครับผม สามารถปรับ ROV ได้สูงสุดเลยนะครับผม
Blowing wind and the fallen blossoms are their silence.
frame rate อัดวิดีโอ ก็ อยู่ประมาณ 61 62 อย่างที่เห็นเลยครับ ถ้าแมทวิดีโอก็ frame rate ก็สูงสุดก็ประมาณ 63 นะครับผม สวยงาม ถือว่าขายของไปเลยครับผมเขาไม่ได้จ้างนะ แต่ว่าเราก็ของดีครับผมแล้วก็บอกต่อนะครับผม สวยงาม เพนด้ายังไงเพนด้า เพนด้าเหรอ ไม่รอดหรอกครับ จบนะครับผม เหลือเทนตัวเดียว สกัมบอเทนดีกว่า โอ้โห ตายแล้ว ไม่ทันได้มาช่วยเลยฮะ
An enemy has been defeated.
Reflecting the moonlight.
Your team has destroyed a tower.
ไปปกป้องกันเถอะเรา ชนะแล้ว เกิดนะอ้อยเกิดนะครับผม
Your team has destroyed a tower.
ยังไง โอ้โหตีลงผิด แต่ก็ได้อยู่ แวนยังไงแวน เอาแวนอีกตัวดิ โอ้โหที่จบซะก่อนนะครับผม ชนะนะฮะตอนนี้ สวยงาม สกินนาคอส โอ้โห
It's a pity that life and death are at odds.
Tachi MVP นะครับผม สวยงามนะครับ MVP โอเคครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้ผม สวัสดีครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยโทรศัพท์มือถือ POCO X3 Pro ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 860 หน้าจอ 120 Hz กล้อง 48 ล้านพิกเซล และแบตเตอรี่ 5,160 มิลลิแอมป์สเปคเรือธงปรับสุดทุกเกม พร้อมอัดวิดีโอหน้าจอไปด้วยเล่นไปด้วย แล้วไม่มีการกระตุกแน่นอนครับผม สนใจสั่งซื้อได้ที่ Lazada Shopee เลยนะครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ